เนี่ยน้ำจิ้มห่อราดใส่จังซี่เลย โอ้ เห็นบ่ เอาพี่น้องมา สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสุขุสุขคนครับผม เป๊กก่อนแดกมาอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้มาครับเนี่ย พี่น้องหอยเอ้ยเบิ่งพี่น้องเนี่ย หน่วยใหญ่ๆเลยมื้อนี้หน่วยใหญ่ๆแซ่บๆเลยหอยแครงยักษ์พี่น้องแซ่บๆนำกันมื้อนี้โอ้ยมากับพร้อมกับน้ำจิ้ม โอ้ยเนี่ยน้ำจิ้มเฮา เบิ่งพี่น้องโอ้ข้นๆเลยเห็นบ่ โอ้ยแซ่บๆเลยพี่น้องมื้อนี้ มามามาพี่น้องบ่เว้าหยังหลายใหญ่ห่างแซ่บๆนำกันครับ ผักเข้าก็ตามที่เห็นนี่พี่น้องนี่ ผักมีผักไอ้สลัดเนาะพี่น้องผักสลัดแล้วก็มีผักคอดมีผักชีหอมแซ่บๆนำกันครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้ ก่อนอื่นเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นก่อนสิกินก็ตามประเพณีวัฒนธรรมของเป๊กก่อนแดกคือเก่าครับพี่น้อง เอาจักหน่อยครับผมพอกินหอยแครงแซ่บเอาน้ำหวานขวดหน่อยคือเก่าล่ะ เนี่ยพี่น้องเป๊กน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ เอา โอ้คัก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  โอ้ยน้ำลายแตกเลยเด้อพี่น้อง เนี่ย หอยเฮาโอ้ยเบิ่งนะ เบิ่ง หน่วยใหญ่ๆเลยพี่น้องเบิ่ง ฉ่ำๆเลย เอ้ย เนี่ยน้ำจิ้มเฮาราดใส่จังซี่เลยโอ้ เห็นบ่ เอาพี่น้องมา น้ำเลือดหอย ได้จึ้งครึ่ง แซ่บก็แซ่บบัดหวานพี่น้อง เอา น้ำจิ้มฝีมือเมียจ๋ามื้อนี้เอ้ยเยิ้มๆเลยเห็นบ่พี่น้อง น้ำจิ้มเมียจ้าก็แซ่บ เยี่ยมเยี่ยม หน่วยไงครับพี่น้องเอ้ยหอย มันหวานแซ่บเลยหอย เยี่ยมเลย เยิ้มๆเลยครับ ว้า จุ่มเลย หน่วยใหญ่ฉ่ำๆ โอ้ พริกแดงลงคอพี่น้อง มึง เยี่ยม เยี่ยม ลวกแบบแดงๆ ฉ่ำๆเลย หน่วยใหญ่นี่แซ่บขนาดพี่น้อง มันหวาน ขี้มูกแตกแซ่บรส สงสัยเป็นเปียกหอยพี่น้อง แซ่บ เนี่ยแข็งๆมันหวาน ผักเบิดนานเลยพี่น้องเอ้ย เฮ้ยฉ่ำ โอ้ขออนุญาตไปสองเลย โอ้แซ่บมือนี่พี่น้องแซ่บ โอ้ขออนุญาตขออภัยเรื่องนี้นะเลือกไปเบิดแล้ว ผักเข้าเบิดนานเลยมือนี้ โอ้แซ่บกินก็ผักไอ้ ผักคอดับครับผักชีหอมเข้ากันครับพี่น้อง เอาพี่น้องมา เอาไว้จำนี้ก่อนเนาะครับผมเนาะ เนื่องจากว่ามันเบิดแล้วคลิปหน้าเอาไว้พอไหม ก่อนจะเบิ่งคลิปหน้าพี่น้องจะไหนยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวโรงงานคนนี้เด้อครับผมทางช่องเป๊กก่อนแดกครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้บรรยากาศแบบนี้เป๊กก่อนแดกขอกล่าวเข้ามาสวัสดีครับ